วันพุธเนาะ มีการสอนเด็กน้อยขี่จักรยานเนาะ ป.4 ตั้งแต่ ป.4 ฮอด ป.6 ป.4 ป.5 ป.6 เนาะ กีอยู่ไสบ่ กีอยู่ ป.4/2 ป.4/1 แล้วแล้ว อันนี้ ป.4/2 มันคือกันหมดเด็กน้อยก็ได้ เลยบ่ฮู้ว่าบักกีเป็นไผอยู่ไส อ่ะนั่นๆๆ น่าสิเป็นบักนั่นน่ะ นั่นๆๆ หมอเพิ่นนั่นน่ะ แม่ยิงแล่นนำอยู่นี่ เอ้ย บ่แม่นว่ะ กีมันเบอร์ 34 มันต้องอยู่ท้ายๆ เนาะ เขาก็ดีเนาะ เขาสอนให้เด็กน้อย สอนวิธีการปั่นจักรยานก่อน ตั้งแต่ ป.4 จั่งสิปั่นไปไสมาไสได้เนาะ บ้านเฮา ป.4 ขับมอไซค์เป็นแล้ว โอ้ย หมอนั่นล้มบ่ โอ้ย นั่นๆๆๆ บักกีหัวตะมา นั่นๆๆๆ นั่นๆๆๆ กีน้อย คัก หมวกสีแดงๆ นั่น นั่นๆ บักกี <laughs> หนึ่ง สอง สาม คันที่สามน่ะ บักกีน้อย <laughs> นักเรียนก็หลายอยู่เด้เนาะ เอ้ย เพิ่น พู้น เพิ่นแยงดาก พู้น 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 โซ่ เพิ่นโซ่ พู้น พู้น ห้องหนึ่งก็มี 34 คนอยู่เด้เนาะ ก็หลายอยู่ ทับ ป.4/1 30 กว่าคน ป.4/2 30 กว่าคน นี่ไหม ตำรวจหญิงไหม คืออีป๋าคักวะ <laughs> ตัวน้อยๆ มีแต่คนน้อยๆ เนาะ คนญี่ปุ่น
みーちゃん、ちょっと畑行ってくる。
はい。
どれがどれだかわかる？
わかる。
わかる？
うん。
みんな同じ組って。あれ、今言ったの和樹かな？
違うよ、和樹まだ。
和樹が？
うん。
赤い帽子、ヘルメットポンと取ったから。
ก็สอนวิธีปั่น วิธีจอด วิธีข้ามถนนจั่งซี้ล่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นเขาก็กฎระเบียบเขาก็เข้มเนาะ ต้องสอนเด็กน้อยก่อน ว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดหยังมามันยากเนาะ พวกประกงประกันอิหยังอิหยังซี้ เพราะว่ากฎหมายเขามันเข้มเนาะ บ่คือบ้านเฮาแหล้ว แล้วแต่เจ้าสิปั่นไปแหล้ว แม่นบ่ล่ะ อยู่ ป.4 อยู่บ้านเฮา เด็กน้อยอยู่บ้านขับมอไซค์เป็นแล้ว นะ อยู่ใต้ฮ่มอันนี้ได้เดี๋ยวนี้ ใต้ฮ่มกีวีได้เดี๋ยวนี้ หน่วยกีวีกำลังออก ไวคัก ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ คาซากิ ได้สบาย ม่วนที่เขาอยู่ไกลๆ พู้น ต้องย่างมาโรงเรียนซุมื้อ หน้าหนาวก็ต้องย่าง หน้าร้อนก็ต้องทนเอาเนาะ มันดีอย่างนี่ว่ากีมันได้อยู่โรงเรียนใกล้ๆ นี่ ฮ้อน ฮ้อนเด้ มื้อนี้ฮ้อน ฮ้อน โอเคเด้อ ไปไฮ่ ไปสวนก่อน หาปลูกผักก่อน